ประเด็นนี้อยากจะพูดคุยมากเลยอะเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นเรื่องที่แบบ ปวดหัวกับประเทศเราเหมือนกันนะบางที คือเป็นเรื่องของ Doc Club and Pub นะฮะเผื่อใครไม่รู้เนี่ย Doc Club and Pub เนี่ยเขาคือ เป็นโรงหนังอิสระใช้คำนี้แล้วกันนะครับโรงหนังอิสระที่เขาจะเน้นผลักดัน เขาเรียกว่าเป็นผลักดันหนังสารคดีเป็นหลักก็ตามชื่อเนาะเป็นหนังสารคดี เขาจะเน้นผลักดัน ในส่วนของพื้นที่ของหนังอิสระก็จะเป็นแบบมีบรรยากาศบาร์เล็กๆแล้วก็จะมีโรงหนังอยู่โรงนึงเล็กๆนี่หน้าตาประมาณมันจะ feel หน้าตาประมาณนี้นะครับไม่ได้มีที่นั่งเยอะเป็นโรงหนังอิสระเล็กๆนะครับวันนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศ ว่าเฮ้ย บางทีแล้วเขาอาจจะต้องเลิกฉายหนัง คือไม่ได้ปิดตัวนะครับย้ำอีกทีว่าไม่ได้ปิดตัวอะไรแค่เลิกฉายหนัง โดยเหตุผลเนี่ยเขาร่ายยาวนะครับใครอยากอ่านเต็มๆเนี่ยไปอ่านกันได้นะผมขออนุญาตไม่ได้ไปอ่านให้ทั้งหมดนะครับแต่ว่า จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆคือเขาบอกว่า ปัญหาหลักของเขาเนี่ยคือเรื่องของกฎหมายผมเนี่ยก็ไม่รู้กฎหมายนี้มาก่อนแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายอันนี้เหมือนกันนะครับว่าโรงหนังโรงนึงเนี่ย มันจะมีกฎหมายที่เรียกว่าพรบภาพยนตร์และกฎกระทรวงที่ใช้หลักเกณฑ์ในการอนุญาตตัวอาคารและโรงมหรสพเกณฑ์เดียวกัน ว่าง่ายๆเลยคือไม่ว่าคุณจะทำโรงหนังเล็กๆอยู่ในตึกตึกหนึ่งหรือคุณจะทำโรงหนังแบบใหญ่ IMAX เนี่ยมาตรฐานเนี่ยมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งบางคนบอกเฮ้ยก็ดีแล้วนี่มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกที่มาตรฐานเดียวกันมันก็ดีแล้วนี่ การทำแบบนี้เนี่ยมองในแง่หนึ่งมองไกลๆแบบนี้เราก็จะรู้เฮ้ยทุกคนได้มาตรฐานเดียวกันนี่คือความเท่าเทียมนี่คือความถูกต้องใช่ครับมองแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเรามองแบบนี้ในสโคปของอย่างอื่นล่ะเช่นสโคปของเหล้าเบียร์ที่เราทำแบบอะไรสุราชุมชนสุราอิสระอะไรก็ตามแต่สุราอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไป มันก็จะมีมาตรฐานบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ยต้องผลิตเท่านี้ต้องทำเท่านี้ต้องทำเท่านี้เท่านี้เท่านั้นซึ่งมองในแง่นึงแน่นอนนะครับมันคือเรื่องของความปลอดภัยแต่ถ้ามองในอีกแง่นึงในอีกมุมในบริบทนึงก็จะเห็นว่ามันคือการล็อกสเปคเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์นั้นๆถูกสร้างโดยกลุ่มทุนเท่านั้นอย่างเช่นเรื่องเหล้าเบียร์เนี่ยโอ้ต้องผลิตเท่านี้ต้องทำแบบนี้ต้องจ่ายเงินเรื่องนี้ต้องมีเรื่องนี้ถึงจะทำได้เพราะฉะนั้นคนมีทุนก็สามารถจะสร้างสรรค์สิ่งนั้นได้เท่านั้นคนเป็นตัวเล็กๆผลิตชุมชนสุราชุมชนกันเองไม่สามารถทำได้ไม่สามารถจะผลิตบริหารงานได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นไอการทำแบบนี้ก็จะเป็นการล็อกสเปคไว้สำหรับนายทุน โรงหนังนี้ก็เป็นแนวคิดเดียวกันครับเพราะถ้าคุณบอกว่าทุกๆโรงหนังต้องได้มาตรฐานเดียวกันต้องมีความกว้างต้องมีทางออกต้องมีระบบระเบียบต้องทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกๆโรงหนังก็ต้องเป็นโรงหนังที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่สร้างขนาดใหญ่มีขนาดใหญ่แน่นอน มันก็จะทำให้มีโรงหนังใหญ่ๆแบบนี้คนที่ลงทุนกับโรงหนังใหญ่ๆแบบนี้ คนที่สามารถเอาเม็ดเงินลงไปขนาดนั้นกับหนังโรงใหญ่ขนาดนี้น้อยคนมากๆทำให้คนที่อยู่ในธุรกิจของการเป็นโรงภาพยนตร์ก็จะมีน้อยรายมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ลองนึกภาพดิในเวลานี้เรามีผู้เล่นแค่2ผู้เล่นเท่านั้นเองแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย โรงหนังเล็กๆหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ว่า micro cinema เราอนุญาตมีการเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ย micro cinema คุณไม่ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงหนังใหญ่ๆคุณไม่ต้องมีพื้นที่ขนาดนั้นคุณมีระบบระเบียบความปลอดภัยของคุณแต่ว่ามันไม่ต้องเหมือนกันเพราะว่าลักษณะมันไม่ได้เหมือนกันมันไม่ได้แบบมีคนเป็นร้อยคนนึกออกไหมการอพยพคน100คนกับการอพยพคน20คนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับมันแตกต่างกันมากวิธีการคิดมันต้องแบบมันควรจะต้องมีแตกต่างกันซึ่งพอมันแตกต่างกันปุ๊บมันก็จะสามารถมีผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นอิสระได้มากยิ่งขึ้นมาเล่นในเกมนี้แน่นอนโรงหนังแถวบ้านฉันฉันไม่ต้องเอาเงินโอ้โหเป็น 500-600 1,000 200 ล้านมาลงทุนสร้างโรงหนังใหญ่ๆฉันสามารถอยู่ในอาคารพาณิชย์ธรรมดาอยู่ในอาคารพาณิชย์ชั้น2อยู่ในอาคารพาณิชย์ชั้น3เล็กๆของฉันได้และสามารถทำให้มีโรงหนังอิสระมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆได้ นั่นคือโมเดลธุรกิจ ในเชิงของศิลปะอันนี้ผมพูดส่วนตัวก่อนนะครับผมมีโอกาสไปประเทศหลายๆประเทศเช่นผมไปออสเตรเลียผมไปเวียดนามผมไปไต้หวัน สิ่งหนึ่งที่ผมทำเวลาผมไปประเทศพวกนี้เลยคือการไปเยี่ยมเยียนโรงหนังของเขา ซึ่งแน่นอนโรงหนังเวลาเราคิดว่าโรงหนังเนี่ยเราต้องคิดเสมอว่าโรงหนังมันคือภาพของ stand alone ใช่ไหมครับภาพของการเป็นตึกขึ้นมาใหญ่ๆแล้วมีโรงหนังที่ออสเตรเลียก็เป็นแบบนั้นครับแต่ว่าเขาก็จะมีเป็นอาคารพาณิชย์เล็กๆอ่ะอาคารพาณิชย์2ชั้นเล็กๆที่แบบอยู่นอกเมืองเลยครับอยู่นอกเมืองแบบแต่เดินไม่ได้นะอยู่นอกเมืองแบบไม่ได้อยู่ในแบบพื้นที่ district ที่แบบมีตึกสูงๆอ่ะเป็นอาคารพาณิชย์2ชั้นเล็กๆ ก็เป็นโรงหนังเหมือนกันไม่ได้มีความใหญ่โตอะไรเป็นอาคารพาณิชย์เล็กๆแบบนั้นเลยแบบตึก2ชั้นโชห่วย2ชั้นเขาก็ทำเป็นโรงหนังก็เป็นโรงหนังอิสระฉายหนังอิสระ Sydney Film Festival ก็ไปฉายที่นี่ มันเป็นแบบนั้นตอนผมไปไต้หวัน โรงหนังที่ผมไปอยู่บนตึกเลยครับเป็นตึกแบบหลายๆชั้นแบบเป็นตึกแบบตึกสูงอ่ะ ประมาณ10ชั้นอ่ะแล้วก็มีโรงหนังอยู่ชั้นบนก็เป็นโรงหนังเล็กๆที่ไม่ได้เป็นโรงหนังใหญ่อะไรเหมือนกัน ก็ไม่ใช่โรงหนังแบบเราเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าหลายๆประเทศเนี้ยเขาแยกระหว่างโรงหนังใหญ่ต้องทำมาตรฐาน1 2 3 4กับโรงหนังที่มีคนดู10กว่าคน20กว่าคนในมาตรฐานที่ต่างกันแล้วเขาก็สามารถปล่อยให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถมีพื้นที่ของตัวเองและสามารถมีการเลือกมีการสร้างสรรค์ผลงานหรือมีการหยิบหนังมาฉายที่มันแตกต่างกันได้แล้วก็มีอิสระในการสร้างสรรค์ผมไม่ได้พูดว่ามันไม่ต้องมีมาตรฐานเลยนะผมคิดว่ามันคงต้องมีมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่ใช่มาตรฐานเพื่อที่จะมาปิดกั้นไม่ให้คนอื่นทำโรงหนังแข่งกับเจ้าใหญ่หรือคนที่มีทุนสูง การที่มีอะไรแบบนี้แล้วมีบทลงโทษทางกฎหมายตามมาสำหรับคนที่ทำผิดณเวลานี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ก็เลยคือหนังอิสระต่างๆเนี่ยที่ทุกปีทุกวันเนี่ยมันมีหนังอิสระเยอะๆมากเลยนะครับไม่มีที่จะฉาย เพราะทุกวันนี้หนังอิสระก็ฉายตาม Doc Club and Pub ฉายตาม เขาเรียกว่าหนังห้องแถวโรงหนังห้องแถวก็คือเรามีบ้านเราอย่างเงี้ยเรามีตึกแถวตึกนึงเป็นคาเฟ่ของเราเงี้ยเราก็จัดฉายหนังให้คนมาดูเรามีพื้นที่ประมาณนี้เอาจัดให้คนมาดูแบบเนี้ย แปลว่าณเวลาเนี้ยไอ้โรงหนังเล็กๆแบบเนี้ยหรือการเป็นเทศกาลอิสระเล็กๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือแม้แต่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่ไม่ได้เป็นโรงหนังที่มีมาตรฐานที่มันชัดเจนเนี่ย หรือมาตรฐานที่ตามที่กฎหมายณวันนี้มันเป็นอะ โรงหนังพื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็กำลังจะหายไปเพราะทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะโดนปรับหรือเปล่าฉันจะโดนเล่นทางกฎหมายหรือเปล่า พื้นที่สำหรับหนังอิสระก็จะหายไปด้วยแล้วพอมันไม่มีพื้นที่สำหรับอิสระแล้วทำขึ้นมาแล้วจะให้ใครดู จุดเริ่มต้นมันคืออะไร นึกออกไหมครับมันจะกลายเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของธุรกิจผูกขาดอย่างเดียวแต่มันเป็นพื้นที่ของการที่ความหดหายของพื้นที่ศิลปะที่มันมีน้อยอยู่แล้วมันยิ่งหดหายลงไปอีกจากการมีภาครัฐเป็นแบบนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรามองข้ามเรื่องธุรกิจไปก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันต้องมีพื้นที่สำหรับศิลปะผมคิดว่าพื้นที่ศิลปะสำหรับในสังคมสำหรับผมอะแทบไม่ต่างอะไรกับสวนสาธารณะเลยอะ นึกออกไหมครับเราต้องมีสวนสาธารณะเราทุกคนอยากให้มีสวนสาธารณะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบพื้นที่สำหรับทุกๆคนอะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สำหรับพื้นที่สาธารณะที่แบบทุกคนสามารถใช้ได้ผมคิดว่า art space มันก็ควรเป็นแบบนั้นนะ มันไม่ควรจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบว่า มันหายากๆหรือมันเป็นอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่า art มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจโลกให้เรามองเห็นโลกให้เราเห็นความแตกต่างให้เรามอง art เป็นเรื่องปกติอะแล้วมันควรจะต้องอยู่ ในชุมชนหรือในพื้นที่เล็กๆด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยผมเลยรู้สึกว่าสำหรับผมอะมีเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆที่อยากจะพูดถึงหยิบยกมาพูดถึงและให้ทุกคน เข้าใจผมพูดตรงๆผมมองไม่เห็นว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะผมไม่รู้มันจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงแต่ผมมองว่าเฮ้ยผมอยากเล่าให้ฟังอย่างน้อยสุดผมทำหน้าที่ผมในฐานะเพจในการเล่าปัญหานี้ให้ฟังชี้เห็นว่าเฮ้ยมัน เป็นเรื่องแย่ยังไงมันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแต่มันเป็นเรื่องของพื้นที่ศิลปะที่กำลังจะหดหายไปด้วยถ้า กฎหมายนี้พรบนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ Doc Club and Pub เนี่ยผมมีโอกาสไป 2-3 ครั้งนะครับไม่ได้ไปบ่อยเพราะมันไกลจากบ้านผมบ้านมันอยู่ในเมืองก็เป็น สถานที่ที่บรรยากาศดีแล้วก็ทาง Doc Club เนี่ยเขาขยันหาหนังมาฉายคือต้องบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นเกร็ดความรู้อย่างนะครับคือเท่าที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยเวลาที่เอาหนังไปฉายในโรงภาพยนตร์ใหญ่ๆกับการฉายหนังที่โรงภาพยนตร์เล็กๆแบบเนี้ยที่มันมีความเป็น micro cinema อย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันจะต่างกัน หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณอาจที่จะได้ซื้อลิขสิทธิ์เรื่องหนังเรื่องนี้มาฉายเนี่ยในราคาที่ถูกกว่าที่มันไปเข้าแบบโรงมัลติเพล็กซ์นึกออกไหมครับเพราะมันแบบเขามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่โรงมัลติเพล็กซ์นี่มันเป็นโรง micro cinema เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปซื้อลิขสิทธิ์หนังบางเรื่องที่มันถูกกว่า ใช้ราคาที่มันถูกกว่าปุ๊บมาฉายได้ หนังบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูในโรงใหญ่เลยเฮ้ยทำไมมันมาโผล่มาเข้าที่นี่วะเฮ้ยหนังบางเรื่องมันเข้าสตรีมมิ่งไปแล้วนี่ทำไมมันสามารถถูกมาฉายที่นี่ได้ เพราะว่า เจ้าของลิขสิทธิ์หลายๆคนเขาก็จะมองว่ามันไม่ใช่โรงหนังในสเกลนั้น ทุกๆอย่างมันก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น Doc Club and Pub หรือสถานที่หลาย ๆ ที่ที่เป็น micro cinema เขาอาจจะมีหนังมาฉายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากดูหนังเรื่องนี้ ไม่มีโอกาสได้ดูโรงใหญ่ มันก็จะมาโผล่ที่นี่ได้ และการที่ไม่มีตรงนี้ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันหดหายไปอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ใจหายเสียใจ ในฐานะคนที่เคยไปครั้งสองครั้ง <laughs> ยังรู้สึกแบบนี้ก็ เสียใจนะ พื้นที่ศิลปะมันหายไปอีกสักหนึ่งที่ ใครอยากให้กำลังใจแล้วอยู่ในเมืองก็ลองแวะไปกินอาหาร ลองแวะไปกินผับก็ได้อย่างที่บอกเขาเป็นผับด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น space ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มี taste มากๆสำหรับใครแบบวัยรุ่นติด glam taste ดีก็ลองไปถ่ายรูปกินอาหารไปดื่มกาแฟดื่มค็อกเทลกันได้นะครับ